สวัสดีค่ะ สบายดีกันนะคะทุกคน กินตำแตงแซลมอนนะคะเพื่อนๆแตงแซลมอนปลาร้าพริกแห้งนะคะเพื่อนๆแซบนัว แซบกับขนมจีนนะคะทานคู่กับขนมจีนค่ะแล้วก็มีผักนะคะมีสะระแหน่แล้วก็แครอท celery แล้วก็มีตัวลันเตาปลูกเองค่ะเพื่อนๆมาแซบด้วยกันค่ะวันนี้อากาศดีมากค่ะ พาเพื่อนๆมานั่ง ริมสระน้ำนะคะเพื่อนๆแซ่บด้วยกันค่ะ เห็นวิวทะเลไหมคะทุกคน ลมเริ่มมาแล้วค่ะ เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะวันนี้คะ อาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะคะเพื่อนๆนั่งสะท้อนแสงนะคะมาค่ะแซ่บด้วยกันเลยค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ เรามาแซ่บกันเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆได้อะไรแซ่บเนาะได้อะไรทานกันค่ะมื้อเที่ยงค่ะ มาด้วยค่ะนั่งกับเก้าอี้ริมสระน้ำนะคะเพื่อนๆมาค่ะทานกันเลยนะคะ ถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆตำแตงแซลมอนพริกแห้งค่ะ มาด้วยค่ะ แซ่บด้วยกันนะคะทุกคน น้ำลายไหลเลยค่ะ ลมเริ่มเย็นนะคะเพื่อนๆชิมแซลมอนก่อนนะคะมาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแซ่บๆค่ะ แซ่บไปกันนะคะ สะระแหน่ปลูกเองค่ะทุกคน นี่ค่ะ เพิ่งเก็บมาสดๆเลยนะคะ เก็บทำคลิปค่ะแต่ยังไม่ได้ลงนะคะ มาแซ่บขนมจีนตำแตงกันก่อนค่ะ มาค่ะแซ่บๆค่ะ นานๆได้กินนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ แซ่บด้วยกันเด้อค่ะ ลืมชวนนะคะเพื่อนๆ มาแซ่บด้วยกันค่ะ ทั้งที่เมืองไทยต่างประเทศทั่วโลกนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ คนไหนยังไม่ได้ทานมาด้วยค่ะ มาแซ่บด้วยกันหลายคนแซ่บนะคะ ขนมจีนค่ะ แซ่บมากค่ะทุกคนมาค่ะ สะใจเลยค่ะทุกคน นานๆกินนะคะเพื่อนๆ แซ่บมากเลยค่ะ ลมเย็นนะคะทุกคน มาค่ะ แซ่บ ถั่วลันเตาค่ะทุกคนดู นี่ค่ะ จากต้นสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ สดๆหวานมากเลยค่ะ ลมเริ่มมานะคะ ต้องรีบกินค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคน ขนมจีน ขนมจีนเวียดนามค่ะ เหนียวนุ่ม แซ่บหลายค่ะ มาค่ะทุกคน เซลเลอรี่นะคะเพื่อนๆอ่อนๆเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ ร้อนมากค่ะทุกคน ตกเริ่มช่วงบ่ายมานะคะ เริ่มมีลมค่ะ เมื่อวานนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะทุกคน วันนี้ดูสิคะ อากาศดีมาก อร่อยมากค่ะทุกคน แซ่บ พริกแห้งนะคะ ใส่พริกแห้ง10 เม็ดค่ะ มาค่ะ สะระแหน่นะคะ ฝนตกนะคะ สวยๆค่ะ แซลมอนชิ้นโตๆค่ะ ตำกับตำแตงนะคะเพื่อนๆแซ่บมากค่ะพริกแห้งนะคะ มาเลยค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆนานๆได้แซ่บนะคะ เซอรี่อ่อนๆค่ะ แซ่บ ตำนะคะเพื่อนๆกว่าจะได้กินโอ้ย ต้องตั้งกล้องต้องอะไรนะคะเพื่อนๆ <laughs> นานๆจะได้ทำวิดีโอ กินโชว์นะคะเพื่อนๆนานๆได้ทำ มาแล้วค่ะทุกคน แซ่บหลายค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคน กินโชว์ริมสระน้ำนะคะเห็นวิวทะเลสดชื่นมากค่ะทุกคนมาค่ะ ไม่เคยมานั่ง ครั้งแรกเลยค่ะ นั่งริมสระน้ำนะคะ ไม่เคยได้ทำคลิปสระน้ำเลยค่ะเพื่อนๆผ่านหน้าหนาวแล้วก็จะได้น้องจูเลียจะได้ว่ายน้ำนะคะ หน้าหนาวนี่ไม่ได้ ได้แต่ทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะสระน้ำไม่ได้ลงไปว่ายเลยค่ะทุกคน ขนมจีนเหนียวนุ่มมากค่ะ แซ่บมากค่ะ มาเลยค่ะ ขนมจีนกับน้ำตำแตงนะคะแซ่บ คนเดียวก็แซ่บนะคะหลายคนยิ่งแซ่บค่ะ แครอทค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ ปลูกเองนะคะเพื่อนหวานกรอบ อร่อยมากๆเลยค่ะปลอดสารเนาะนี่ดูสิคะนี่ งามๆเลยค่ะ หวานมากค่ะปลูกเอง ปลอดสารปลอดภัยนะคะปลูกเองค่ะ แซ่บมาก แซ่บเวอร์ คนก่อสร้างข้างบ้านนะคะเพื่อนหนวกหูหน่อยนะคะ มาค่ะคำโตๆเลยค่ะมาค่ะนี่ค่ะ เยอะสะท้อนแสงนะคะเพื่อน คนยิ่งมืดๆอยู่คนยิ่ง ผิวดำๆคล้ำๆอยู่ยิ่งมืดค่ะ <laughs> สะใจจริงๆดูสิคะ แซลมอนชิ้นโตๆค่ะ มาค่ะคำโตๆค่ะแซ่บด้วยกันนะคะ ขนมจีนเหนียวมากค่ะ ดูสิคะ เหนียวนุ่มแซ่บเวอร์ค่ะ ลมแรงๆค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคน กินส้มตำแซ่บๆ ริมสระน้ำวิวทะเลค่ะ นานๆได้กินนะคะ แซ่บมากค่ะ พริกแห้งนัวมาก มาเลยค่ะทุกคน สะระแหน่ปิว ลมแรงมากค่ะ ใส่มะนาวด้วยนะคะ ไม่ได้ตำให้เพื่อนๆดูค่ะ เพราะว่ารีบนะคะ หิวมากค่ะ <laughs> ไม่ได้ตำให้ดู มากินให้ดูอย่างเดียวเลยค่ะ เชอรี่ค่ะ อ่อนอร่อยมาก แซ่บ พริก10 ใส่พริกแห้ง10เม็ดนะคะทุกคน พอดีเลยค่ะ ไม่เผ็ดมากค่ะ พริกที่นี่ไม่เผ็ดนะคะ พริกมาจากเมืองไทยนะคะ แต่ไม่เผ็ดค่ะ เผ็ดพอดี ใส่10เม็ดนี่แบบ แซ่บนัวมากค่ะ มาค่ะทุกคน นี่ค่ะ แซ่บหลายค่ะ ขอบอกเลยค่ะ คำเดียวว่าแซ่บหลายค่ะ มาเลยค่ะ กินส้มตำวิวสระน้ำวิวทะเลดูซิว่าจะได้กี่วิวนะคะทุกคน ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะคะเพื่อนๆแต่ละวันค่ะ เวลาก็น้อยนะคะ พยายามหาเวลานะคะ งานเยอะค่ะ นี่ค่ะ เปลือกมะนาว <laughs> หอมมากหอมมากค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปด้วยนะคะหอมหอม มาค่ะ แซ่บด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ นั่งพื้นนะคะ ตะคริวเริ่มกินแล้วค่ะเพื่อนๆ นั่งทับขานะคะตะคริวกิน แซ่บหลายค่ะเพื่อนดูค่ะหมดถ้วยเลย ปลูกเองค่ะ กินแบบสบายใจมากปลูกเองนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะปลูกแค่2ต้นเองค่ะเพื่อนๆไม่ใช่2ต้น4ต้น ปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆ ดูอย่างนี้ปลูกเยอะๆนะคะเพื่อนแต่ไม่มีที่ปลูกค่ะลมแรง ต้องแอบไว้ค่ะ ลมแรงตายค่ะเพื่อนปลูกที่นี่ติดทะเลนะคะเพื่อนลมแรงมาก หอมหอมสาระแหน่ค่ะ แซ่บสะใจหายอยากเลยค่ะทุกคน มาค่ะ แซ่บมากค่ะ กินอะไรก็ไม่เหมือนกินส้มตำนะคะเพื่อน เลียมือ วันนี้จะกินให้เพื่อนๆดูว่ากินหมดไหมนะคะเพื่อนครั้งแรก ที่มากินโชว์แล้วกินหมดเพราะว่าแซ่บมาก ขนมจีนใส่ลงไปเลยค่ะ แซ่บจริงๆค่ะเพื่อน ลมแรงมากค่ะ มาเลยค่ะแซ่บด้วยกันค่ะ ลมแรง มาค่ะ หมดค่ะเพื่อน หมดเลย ขนมจีนก็จะหมดด้วยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ แซ่บมากทำเองแซ่บเอง คนเดียวก็แซ่บได้นะคะ หลายคนยิ่งแซ่บค่ะ ตำแซลมอนใส่ตำแตงใส่แซลมอนนี่ชอบมากค่ะ แต่นานๆได้ทำกินนะคะเพื่อน หมดไม่เหลือ น้ำก็ไม่เหลือดูสิคะมีแต่มะนาวเปลือกมะนาวเหลือค่ะ สะใจมาก สะใจที่สุดเลยค่ะ แซ่บ อิ่ม อิ่มแซ่บ อิ่มแบบแซ่บมาก อันสุดท้ายค่ะเพื่อนเก็บได้ครั้งแรกนะคะ ถั่วลันเตาค่ะ เซลลอรี่ค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนดูสิคะนี่ ซื้อมาแบบกอใหญ่ๆนะคะเพื่อนน้องกระต่ายชอบกินใบ มามีชอบกินก้าน น้องกระต่ายชอบกินใบ <laughs> แบ่งกันกิน ตะคริวกินค่ะทุกคน ดูสิคะเพื่อนๆ สระน้ำเล็กๆ นี่ค่ะ ดูสิคะ สระน้ำเล็กๆเองค่ะเพื่อนๆ สระน้ำแบบพอให้น้องจูเนียร์ได้ว่ายนะคะเพื่อน ไม่ใหญ่มากค่ะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อร่อยมากแซ่บมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ